สวัสดีค่ะพีพีเอสซีทุกท่านทุกคนค้าเมืนอ้านองอ,อนก็จะมีเรื่องมาเล่าให้พีพีเอสซีได้รับอ่าด้รับชมเนาะทุกคนอ่าที่ว่าอีพีหนึ่งที่ออนบอกว่าออนพาแฟนเนาะไปอ่าไปโรงพยาบาลเนื่องจากว่าไข้ขึ้นสูงเนาะทุกคนแล้วมือวานี้ออนจะมาเล่าให้พีพีเอสซีได้ฟังว่าเออโรงพยาบาลอะ่ะเพิ่นรักษาแลยก็เพิ่นดูแลกันอย่างไรเนาะและก็เพิ่นอ่ามี ปาติรียากับเฮาจังได้ทั้งที่เฮาบไดเแมน่นเป็ดคนไยเนะทุกคนมื้อนี้เฮาก่อจะมาเราสูก,กันฟังคือเก่าคือเดิมนะทุกคนนอนมืมอนี้กอาจจะพิเศษเ,ตเตจนจักหน่อยอาช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยกะพีเอซกะดูแลสุขภาพนําเด้อตาอ่อ,อนกะหนาวนอะก,ก็เลยใส่เสือเ้อแขนยาวนะทุกคนอากาศมันหนาวนะข้างนอกไปข้างนอกห้หน,นาวอะ่ะเราสุดกะแดดอ่อน,อนกะได้เป็นไข้ไปแล้วได้ยุดงานกันอนอะทุกคนอ่อนกะยุดงานคเครื่งมื้อีเยวส่งบายอ่อนก็จะไปเฮ็ดน,นะทุกคน คือเนาะเหลือกะมียูวานเนาะทุกคนอ่อนก่ออ่าแฟนพอสบายแลวอ่อนพาไปโรงพยาบาลเนาะทุกคนที่แหลกกะอัดพาไปโรงพยาบาลไปประมาณหกหกโมงเนี่ลยละทุกคนไปหอดกับแบบโอ้โหก่ากว่าแลวกับไปโตคิวเนาะไปอ่ายืนบัตรเนาะทุกคนแฟนอ่อนอะ่ะจะมีประกันสังคมเนาะทุกคน แล้วอ้อนคิดว่าประกันสังคมนี่เอ้ยมันตรงเสียเท่านั้นเท่านี้บ่ยังกระเบนใจเราทุกคนเพราะว่าอ้อนกับบ่เคยใส่นะแต่ก่อนนะก็เคยมีประกันสังคมแต่ว่าบ่ได้ใส่เพราะว่าบ่ได้เป็นยังแบบสุขภาพแข็งแรงดีเนาะแต่ปัจจุบันนี้แฟนเป็นแต่ว่าแฟนกันยังแบบมีประกันสังคมกันเลยพาไปเบิ่งเราทุกคนว่ามันทีเสียเงินจักบาทเนาะระวางไปโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลนึงก็บ,บอกว่า สิทธิการรักษาจะอยู่โรงพยาบาลขังๆนะคนก็นเลยหายมากแล้วทุกคนหูบออ่อนมากนะอ่อนมากโรงพยาบาลนะลงจากรถแท็กซี่เรียบร้อยแล้วอะคนทีเพิ่นจะเพิ่นเพิ่นอยู่นาหนาโรงพยาบาลน,นะทุกคนเพิ่นก็นจะมาถามว่าเป็นอะไรไหมครับเป็นอะไรมาครับอ่าคนไข้เอารถเข็นไหมครับหเพิ่นว้ามวนนะทุกคนอันนี้คือว้าวาจาก ที่อ่อนเห็นนะทุกคนอันนี้วาจากที่อ่อนเห็นเนาะเป็นอะไรคะเป็นอะไรมาไหมเอารถเขยนไหมคะอ่อนก็บอกว่าไม่เป็นไรคะ่ะขอบคุณมากค่ะพี่อ่าไข้ค่ะเดี๋ยวต้องไปยื่นที่ไหนคะเพิ่นก็บอกอ่ะตามช่องนั้นช่องนี้เลยเดอ้อยังประมาณนี้อ่อนกับไปแต่เสาวเนาะคนก่บบ้างอ่าพี่พยาบาลกับทะเลมาทะาลมาครบอาจจะมาซีหาคนอย่างเดียวทุกคนใหญ่ๆหกันเนาะออนก็เลยได้คิวที่สามเลยกับเิ่นกระทา嘛 เป็นอะไรมาคะไข้ค่ะก็เลยแบบยืนนะเป็นการถ่ายรูปให้เลยเป็นกระบอกอ่าล่อเนาะรอพยาบาลมาวัดความดําอ่าวัดความดันประมาณเจ็ดโมงเด้อแต่ตอนนั้นประมาณหกโมงขึนเนาะทุกคนตอนนั้นหกโมงขึงนก็เลยรออีกสามเจ้านาทีแฟนก็ไข่เนาะทุกคนอ่อนบอกเลยว่าเวลาแฟนไข่อะตู้สันอ่ะูัวที่แหละกระบู้่าเป็นไข่ยังนะทีแม่กระหู้่ะต้องเป็นไข่ยังสักอย่างเนี่ยนาทีแบบ คนในโรงงานนะ่ะเป็นเกือบเบิร์ดสุกคนเนาะทุกคนแบบับหล่างกายอะพอพออ่อนไปหูพอทุกคนเพิ่นพอประมาณหอดเจ็ดโมงอ่ะเพิ่นกะอ่าเพิ่นจ่าเพิ่นจะบอกสวัสดีค่ะโอ้โหตอนงงอ่ะอ่ะแฟนอ่อนกะสวัสดีครับอันนี้ต้องอันนี้แบบคนไข้เป็นอะไรมาคะอันนี้แบบคนไข้แบบเพิ่นกะทามีอาการเป็นไหมเพื่นกะวัดไข่เนาะทุกคนวัดไข่ในตะเกะเลและ้วก็วัดความดันเนาะ แต่เพื่อนกะวัดความวัดความดันอเอง,งเรียบร้อยเนาะิา่วนคณรักแพทพยาบาลเพื่อนกะบอกว่าอ่าเดี๋ยวรอคุณหมอประมาณแปดโมงนะคะเดี๋ยวคุณหมอเข้ามาเนาะเพราะว่าอ่าคุณหมอเพื่อนจะเขางานแปดโมงเนาะแต่ส่วนพยาบาลจะเข้าเจ็ดโมงเนาะทุกคนอ๋ออ่อนกับเพ่อนอ๋อพยาบาลเข่าเจ็ดโมงคุณหมอเข่าแปดโมงอ่อนกับพึ่งหูนะทุกคนพึ่งหูที่ว่าไปโรงพยาบาลนี่แหละแล้วเนาะประมาณหอดหอดหอดแปดโมงแต่ ก่อนจะหอดแปดโมงหูบบสิ่งันนั make, ้นคือแฟนอ่อนก็นั่งเนาะาะว่าแบบมันไขมันแบบเต็บทั้งเหนือทั้งตู้ค่ะน้บสมาติจะนานั่งได้แล้วกี่พยาบาลก็เลยแม่บอกว่าคนไข้ไหวไหมคะถ้าคนไข้ไม่ไหวเดี๋ยวอ่าไปนอนรอในห้องก่อนได้เลยนะคะโอ้โหคดีใจเลวทุกคนอ่อนโคดีใจเลยก็แฟนดีใจเลยว่า แตดูแลดีขนาดกะเอายกมือเขาขึ้นเพื่อนบอกว่าเขาบค้นค่าแล้วกะเลยพาแฟนไปนอนนอนแล้รกัมีผ้าคุมแล้วก็ตุ่มผ้าคุมให้เพราะว่าแฟนไข่ทั้งน้าวทั้งสันน่ะปวดปวดเบิดตนโตเนาะแหลวประมาณแล้วประมาณแปดโมงเนาะเพื่อนก็มาเอือนแฟนว่าไปตรวจเลือดเนาะทุกคนเพื่อนก็ตรวจเลือดตรวจตรวจโรคนะทุกคนอ่าเพื่อนก็จาะเลือดไปก่อนเนาะจ่อเบิรไปประมาณแปดโมงครึ่งแปดโมงครึ่งมอกระเอิอนไปบอกว่า อคุณเป็นไข้หวัดใหญ่ครับอ่าคุณเป็นไข้หวัดใหญ่และ,และที่สําคัญก็คือให้เพื่อนกะบอกวา่าให้ยุดงานเนาะยุดงานซามมือเพิ่นนมา,าให้พักผ่อนในเพียงพ่อแล้วกะเดี๋ยวล่อยาอีกอีกประมาณยี่สิบนาทีเนาะบบ่บ่ถึงยี่สิบกับสิบห้านาทีหรือสิบนาทีนี่ละเพิ่นบาา่าเดี๋ยวลอไปรับยาจังสังสีเนาะอ้อนกับโบหูดอกแจ่อ้อนแบบเพ้อกะไปแนมนะทุกคนอู้บ่บได้มีแข่ คนลาวได้ที่ไปรักษาอยู่โรงพยาบาลห่นจะมีคนพม่านำเนะพาดูพาเต่าไปแล้วคนที่เป็นภาษานะหูเป็นอันน่ะคือเพิ่็จะมีเพิ่่ว่าะท้าผู้ได้เป็นภาษามันก็จะเขียนที่แหละกับภาษาไทยแ้วก็ภาษาจฤษแ้วก็ภาษาพม่าสามภาษานีเนะทุกคนข้างล่างเป็นภาษาพม่าก็อาจจะแปลเป็นแต่อ่อนก็อ่านแต่ภาษาไทยเป็นอ่อนก็เ่าเอาแบบ มันก็จะมีอาโรงพยาบาลมันก็จะมีล่ามแปลภาษาหายนาะถาแบบเว่ากันบู้เรืองั่ะนะโออ่อนว่าดีที่หนอยยังประมาณนี้เวลาประตูเขาก็เช่นกันนะทุกคนมันจะมีภาษาพม่าเป็นให้ความสําคัญอันนี้นะทุกคนเลยก็ต้องแบบเพราะว่าบางคนเพิ่นกับเข้าใจว่าคนพม่าบางคนก็อาจจะอ่านภาษาไทยบ่ด้เนาะเพื่อนก็จะมีภาษาพม่าล่างสุดเนาะมันจะมีสามภาษาสามภาษาภาษาไทยอังกฤษแต่ก็ ภาษาพมา่าเนาะส่วนเล่ากะอ่าหลายๆคนก็นอาจจะหูวอ่านได้อยู่แล้วเพราะว่าต้นหนังสือมันคข่าขๆกันอ่ะนะอ่อนใครยอมรับอ่อนีน้อ,อ่อนก็อ่านได้เนาะแต่ถามมันอันนั้นตัวสกดลายก็ยอ่าน,นบได้อันนี้กะยอมรับความจริงเนาะ,ะทุกคนแล้วเนาะทุกคนแล้วประมาณแปดโมงจะไปรับยาเนาะอ่อนก็นเตรียมเงินน้ทุกคนหูวว่าอ่อนเตรียมเงินเกืบร้อยคือกดเงินออกมาแบบไปกดเงินออกมาเพราะว่าในโรงพยาบาลก็จะมี ก็จะมีตู ATM เ้เอทีเอ็มเนาะเฮาก็ไปกดเงินนะกดออกมากดออกมาสองพันเนาะทุกคนเพราะว่าเงินเงินโซนมีแค่ห,าห้าร้อยขายขาโรดคายยังเกือบเบิร์ตเลยกดออกมาสองพันเป่นกะแนะน,นําเนาะเป็นกาแนะนาว่าเออนี่อันนี้ก็คือแก้ไอ้ทุกคนแล้วก็อันนี้ก็แก้ปวดลดอักเสบเนาะเป็นการหายทานหลังอาหารท,าทันทีที่ดีแล้วก็ดื่มน้าให้มากๆเนาะทุกคนอันนี้ของข้องแฟนอน่อนนะแล้วก็อันนี้ก็เป็น เฉพอะเวลาปวดหรือมีไข้เนาะยาแก้รูปวดแต่ก็อีกอันหนึ่งก็คือยาแก้แพ้เนานทุกคนเพิ่นกระหายมาประมาณนี้อ่อนบอกว่ากินไปเบิงเนาะเพิ่นเพิ่นก็บอกนะทุกคนถามีอาการกักินถาบ่มีอาการกักินแล้วก็อันนี้ก็แบบว่าทั้งอ่าทั้งเจ็บข้อแ้วก็ไอเนาะทุกคนแฟนเวลากะหนาวสันนะนะคือเพิ่นบอกเลยเพิ่์นคือเพิร์นิิฉัยมาเนาะว่าเป็นไข้หวัดใหญ่เนาะเพิ่นก็จะเพิ่นก็จะหายใบรับรองแพทย์มานําเนาะ เ,เอ้าใบดับรองแพทย์บอเอาเนาะอ่อนกะเที่แรกอ่อนก็เตรียมเงินไว้แล้วเตรียมกระเป๋าเงินไว้ดับร้อยแล้วเตรียมกระเป๋าเ,เงินไว้จงิีๆเลยพอพิ่นบอกว่ามาจังใดเพิ่น,เพ,นเพิ่นกะเอาย่าใหา้เนาะทุกคนเหมือนกันแนะนำว่าเอาเอต้องกินเท่านั้นเท่านี้นะคะอ่าคนไข้แล้วก็บอกว่าคนไข้ต้องพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ดื่มน้ําให้มากๆก่นวาเนาะ เตรมน้าให้มากๆพักผ่อนให้เพียงพอนะคะช่วงนี้ก็หยุดงานไปก่อนนะเพื่อร่างกายของเราเนาะโอ้โหเพื่อนแนะนําดีเลยทุกคนอันนี้คือบริษัอ่าอันนี้คือว่าตามความจริงเนาะเพื่อนการแนะนําดีเนาะทุกคนอ่อนกับขอบคุณมากๆค่ะแล้วทุกคนหนูว่าบ่มีค่าใจ่ใจเพราะว่าใส่ประกันสังคมโอ้โหอ่อนวะโอ้คืออ่อนเหตุงานมาสิบกาปีเนาะทุกคนที่ผ่านมาอ่อนบ่คอยได้เป็นแต่ก่อนอยู่บ้านคุณหมอหนะเพิ่นกะเวลา เป็นไข่หรือเวลานั้นแบบคุณหมอันกะเอาอยากหายินแล้วมันก็เศร้าเนาะทุกคนเพราะวะ่ามีเจ้านายเป็นหมออะก็เลยช่วงหาปีที่ว่ายูนับเจ้านายยูใส่ตามอ่ะก็เลยบอเป็นยังแต่ปัจจุบันนี่แบบบอดได้ไปคือบอดได้ไปโรงพยาบาลน,นะ,ะนะเพราะว่าบุคอยได้เป็นนักเนาะแต่ปัจจุบันนี้อ้อนก็นได้ไปช่วงลาสุดยูอ่อยูุแค่ลาลอะไรทุกคนโรงพยาบาลกระทุ่มแบนอะไรเนาะที่อ้อนไปแต่ว่าอ้อนอ่าเบิร์ดอันนั้น ประกันสังคมเบิดเนาะบริเตอเพราะว่ามาจากบานนะมาแต่บานก็เลยบริเตอก็เลยตองเด้เสียแต่ถ้าว่าหาร์โยนะแพงบรสําหรับอ่อนบรแพงเลยเนาะมนแหลกการดการนบรเจ็บให้เฮาเนาะแหลกการโรงพยาบาลเพื่อนรักษาดีอารีแล้วรักษาดีแหลกดูแลดีเนาะแหลกาแนะนําคนไข้ดีมากๆเลยและสิ่งสําคัญเนาะที่อ่อนอยากบอกเลยอ่อนกาแปลว่า เฮ้ากะมาอยู่นะทุกคนนะเฮากะได้เห็นว่าเพื่อนปฏิบัต,ติ่ตเฮาจังไหนเพื่อนดูแลเฮาจังไหนแล้วเพื่อนแบบห้เกียริเฮาแลไรกะค่อยแบบค่อยเบิ่งแง่งนะเวลาเออเฮาเฮ้าแบบเวลาแฟนอ่อนแบบกลมนานะคนไข้ไหวไหมคะอย่างประก็มานี้ไปไปนอนรอก่อนนะคะออืคือทุกคนอันบอกเลยว่าเพื่อนดูแลดีอลีเนาะอันนี้คือ่ไดนย่องแต่ว่าเอาไปตามความริ่งนะทุกคนโรงพยาบาลที่อ่อนนี้เนาะ โรงพยาบาลมิตรมิตรประชาเนาะอ่าอันนี้อาจจะออกได้นะทุกคนเพราะว่าเฮาบดเ้เดว้าเืียงจิเซียไฮเนาะออกแต่เรื่องดีนี่แหละโรงพยาบาลไก่ไก่อ่อนนี่เองเนาะเลยตลาดบางแขไปจักหน่อยเอออ่อนว่าประมาณนี้โอเคนอกจากคลิปนี้อ่อนกระต้องข้อโต้ลาไปเยี่ยงเท่านี้เดอ้จขอจ้ะก็ขอบคุณพีทเอฟซทุกทุกท่านที่รักส้มรับฟังและเป็นกําลังใจให้ไดยๆเดอร์จ้ะตอนนี้แฟนอ่อนก็นอนอยู่ในห้องนอนโผอ่อนกับบัวาสงาบค่ะ ไปเห็นงานผัวมือแรงมีโอเนาะแต่ก็หายแฟนผักเมื่อนี้มือ่ออื่นแต่ก็มือฮือเนาะหาผักซ้หมือคือเปนบาานะหายอาการดีขึ้นก่อนค่อยเหตุเงินผันตายก็ห้ามา่แต่ชีวิตเฮาอะเฮาต้องดูแลก,ก่อนเนะทุกคนโอเคค่ะคลิปนี้ก็ต้องขอตัลาไปเรื่องท่านี้เด้อจ้ะไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย